เสร็จทุกคนมาทีม
มาค่ะ
แต่แบบแต่ยังไม่พอ
โรงเหล็กแห่งความทรมานนะคะ วันนี้พาน้องๆมาเล่นมาจูกัน
เออ
ทุกคนแอบเดี๋ยวพี่จะไปล่อผีก่อน
โอ้ยพี่ฉีดไฟฉายสิน่ากลัว
ทำไมปอต้องไปล่อผีอ่ะ
เอาไม่งั้นเดี๋ยว quest ไม่ผ่าน
เอา
ฉันต้องโดนแขวนคนแรกไง
อ่ะเอาชิบหาย <laughs> มีคนไปแจกแล้วหนึ่ง
จะมีโบโลทานไหมเดี๋ยวจะไปช่วย
มีคนไปแจก
เฮ้ยเธอ
เดวิด
เธอฉันไม่อยากโดนผีคนแรกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะมันเป็นตัวอะไรพี่
ไอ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 เดสลิงเกอร์
มันถึงว่าอ๋อตัวตัวดึงกีปะ
เดสลิงเกอร์
ใช่ใช่
ตัวดึง
อีลุงชัยอีลุงชัย
มันอยู่ฝั่งบ้านใหญ่มันอยู่ฝั่งบ้านใหญ่
อ๋อลุงชายตัวดึง่
ใช
จิก
น้องปาดในกระท่อมมีเครื่องปะ
ไม่มี พี่
โดนดึงจน
ว้ายลูกชายมาหากู
กี่ไม่
ลุงชายเขารักกู
โอ้ย ไม่
ต้องพูดว่าผมสิ
นะ
จะมากูได้ยังไง
เออัเออ
ขอโทษคร บ อุ้ยน้องพรชัยค่ะหนูคือเด็กดี
พี่ ก็กระป่าได้มาจากพี่ใหญ่
อุ้ยเดี๋ยวมันเริ่มหนีครับ
ปาดปาด
อุ้ย
ปาดฆาตกรอยู่ที่ไหนอ่ะ
พี่ทำไมมันเห็นลูก
ตรงกลาง
ตรงกลาง
อ้ายเดี๋ยวโดนยิง
ปอไปไหนอ่ะ
หาเครื่องไง
สกายปั่นอยู่ไหม
อุ้ยปัดอยู่อุ้ยจะออนเทพอดีเลย
จุด
ทำไมกูต้องตายคนแรกอ่ะ
เขาจะโมลีหรือเปล่า
พี่ปอนกูไม่แปะพี่ปอนนู่น
โอ้โหเสียงใกล้มาก
เทไฟมันมีโทเทไฟเหรอ
จะเป็นพรตัดเรื่องไป กลัวโดนดึงกีอ่ะก็ขอเสียง
อุ้ยมันกระทืบ
กระทืบอะไรพี่โดนกระทืบ
กลับไปหาปาดนะ
กระทืบใช่
โดนดึงกี
พี่
เธออย่าดึงเธออย่าดึง
บ้าบอกไอ้
มีนะลื่นๆพี่
เนื้อลื่นๆก็ไม่ได้ช่วยนะคะ บอกเลย
พ่อแม่มึง
ปอต้องช่วยน้องนะ อีปาดอย่าดิ้น
นี่ไงพอโดน ไปหนีไปพี่มีบอลโล่
ขอบคุณค่ะอมตะอ้าวไม่อมตะหรอ
วิ่งมาหาพี่นะวิ่งมาหาพี่กระท่อม
หนีไป หนีไป
ขอบคุณค่ะพี่ปอนมีโอกาสจะไม่ดีนะ
เธอฟื้นฟูตัวเองก่อนระวังล้ม
หนีไปหนีไป
ระวังล้ม
โอ้โห
เออเออมาอยู่ข้างบนแหละใครอยู่โทเทมมันไปหา
เดี๋ยวทำไมทำไม
ตายแล้วพวกเธอล้มกันเป็นผักเป็นปลาเลยค่ะล่าสุด
เออขอโทษค่ะขอโทษ
ทันไหมวะเนี่ยผีมาก่อนพอดี
หนูไม่ต้องลงมานะ
แกกูมีโบโล่อะดิ
ไม่ต้องมา พี่ช่วยแล้ว
หอยหาความตาย
เธอไป เธอไปเธอไป
ช่วย ไปมิเคล่าลีดด้วย มิเคล่าลีดจะเสียงลงดิ ช่วยด้วยท่านผู้เจริญ
มิเคล่า แต่พี่จะตายแล้วมิเคล่า
พี่ไปไม่ได้แล้ววะ
ฉันช่วยฉันช่วยฉันมาถึงแล้ว
นี่คือเรื่องสิ่งดี
โอ้ไอปอโดนซ้ำศพ
มา มา
อีอีอี
ไปไปหาโทเทมตรงกระท่อมไปเสกตรงนู้นจะมาเสกที่เดิมอยู่นี่แหละ
เฮ้ยไม่ได้พี่
ฆาตกรอยู่ตรงนี้
จุบไปแล้วค่ะท่านผู้เจริญ
ไปฮิวกับบาดน่ะ วุ่นวายเหมือนตายวันแรก
อุ้ยพี่เราตายมาได้ตลอดเลยพี่ อุ้ยไกลจะโฮเทลพอดีเลย
ปอบนได้อีกรอบนึงหน้าต่างเธอ
มาทุกคน
ว้ายปอมันดัก ชิบหายแล้ว
พี่โอ๊ค
เอาอะไรไปอ่ะ
โอ้ย อีนี่เสกโทเทมใกล้ผีมากงงมาก
ไม่ได้ค่ะเราเจ็บไปเถอะ
<laughs> โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ผีมาผีมา
มาหาหนูค่ะท่านผู้เจริญ
ยิงยิงเออ ถอยไปที่อื่น ล้มไม้ให้เลยไม่ต้องกลัว
ใครอ่ะ ใครไปช่วยได้ช่วยนะ
เธอเธอไปพรไปเธอไปพรไปเฮ้ยมันกลับมาเพอระวัง
ไปหยุดเอเจดีแป๊บ
ชิบหายแล้วไอ้ปอสู่ขิดแน่เลย
ทำไมมันต้องซ้ำฉันขนาดนี้
ใครล่ามาดูในพอปะ
เด็กๆพากันวิ่งไปหาโทเทมกันหมดเลยที่หลังเอา perk heal ตัวเองมานะ
โอเค พี่ผมจะเล่นรอพี่ไม่ใช่ดิผมจะเล่นคอเด็ก
ไม่มีใคร
อือหือ
ทุกคนวิ่งมาเพราะว่าฉันสวย
เฮ้ยฉันไม่สำเร็จอีกแล้ว
ไม่ล่ะพี่ตายไปเนี่ยพี่เป็นใคร เอ้ยเจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้วไปเครื่อง อุ้ยได้ยินเสียงใครเอาไปด้านบนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จอโอ้โอ้ท่านผู้เจริญ
ฆาตกรไม่ใจดีเลย
มันมัน
กูจะ ว่าไปทีกูไม่โดนอีนี่
เอาล็อกเครื่องมาว่ะ
ว้าย หาโทเทมไม่เจอ
ล็อกเครื่องกี่นาที
ผมไม่รู้พี่ผมออกไปคนเดียว
นานอยู่เหมือนกันอะ น่าจะสามสิบวิอะ
ผมจะดูล็อกเครื่องแล้วผมไปปั่นข้าง
เดี๋ยวกูยืมผ้าได้ไง เอ้ามันทำโทเทมเหรอ
โอ้
หาย
น้องชิบหายแล้วมันเอามันเอา perk แก้ทางมิเคล่ามาคือหลังจากที่เราถึงตีเนี่ยแล้วมันพุ่งเลย
โอ๊ย
พี่ไปอยู่ปะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เอ๊ะ ปั่น เฟสเฟสเท่าไหร่อ่ะ
สอง
ก็ห้าสิบแล้ว อยากให้มันบอกเปอร์เซ็นต์โอ้ยมันล็อกเครื่องแล้ว
เธออย่าปล่อยมือจาก
ตาย
จะปล่อยมือสิ
เครื่อง
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้
มันมาเอาพี่มันมาเอาพี่ มันมาเอาพี่มันมาเอาพี่
มีเบอร์โลนะคะ อาจจะอาจจะอาจจะผมกลับมา สามสิบพิเศษ
รีบจังเลยนะลุง ว้ายลุงหนูขอโทษ ว้าย
มีคนเงินกูแน่
ลุงอย่าจิ้มหนูอ้าวเอาเอาจิ้มโดนไม้แล้วล่าสุด
ติดไม้ติดไม้
แมวไม่
อ้าย
จีมีคือรักใหญ่จ้ะ
เด็กๆช่วยกันหรือยัง
ช่วยกันอยู่พี่
เราขอทั้งหมดที่เราไปมาบอก
ช่วยกันหรือยัง
รอไปก่อนก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
ว้ายอ้ายโดนแล้วโดนแล้ว
หกสิบแล้วพี่
โอเคเจอเครื่องแล้ว
ช่วยกันหรือยังปั่นไฟปั่นไฟ
ช่วยกันแล้ว
<laughs>
ช่วยกันหรือยัง
ต้นไม้โอ๊ยต้นมงต้นไม้ติดอะไรก่อนเออไม่โดน
พี่มีสายยางป่ะ พี่ มีสายยางป่ะ
นี่มาต้องเจอ
ไม่มันแทบ
เฮ้ยอย่าแล้วมันมากันต้อง
เสร็จแล้ว
ขอบคุณดิว
เดี๋ยวอยู่เป็นคนสุดท้ายได้นะเพราะว่าอยู่ ร้านมา
เขาอยู่ทางไหนวะ หลงหลงหลง
ข้างหลังข้างหลัง
พี่มียูตัวเองป่ะ
มีแต่พี่พี่จุ๊กอยู่
พี่กี้มีช่วยตัวเองหรือเปล่า
เปล่าทำไมเป็นแค่แต่ป้อม
หยุดนะปันพร้อม
ไปเร็ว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 จุกอยู่
อายุพี่
ทำไม
ว้าย
ทำไม ทำไมไม่ไปปั่นล่ะหนู
ไปไปไปเครื่องฝั่งนู้นไปปั่นเครื่องฝั่งนู้น อ้ามาล้มไม้มาล้มไม้คนหนึ่งนะเดี๋ยวรอมันอุ้มก่อนแอบแอบแอบ มาเร็ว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  ล้มเออสวยสวย
เออรู้สึก มากคือเยี่ยมแข็ง
ยิงกูสิ
เอาเอาไปที่อื่นไปที่อื่น
ปันอยู่ปันอยู่พี่สุดแล้ว ก็ดีไม่มีใครปั่น
เพื่อน
เธอไป เธอย้ายเครื่องก็ได้ เดี๋ยวค่อยกลับมาปั่นเครื่องนี้
มีมันไม่มีหัวใจอ่ะมันไม่ได้จากหัวใจอ่ะเป็นไรอ่ะ
ก็เธอ เธออยู่ใกล้มันขนาดนี้ ไม่ต้องฟังเสียงหัวใจแล้ว
<laughs>
น้องไม่น้องตายยากไปยัง
แล้วยังไม่ได้ไปแล้ว
แต่ยากไม่ต้องถามแล้วล้มป่านนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
พี่ผมมีเห็ดหลุมอ่ะ
น้องน้อง เออ เธอเธอไปปั่นเครื่องตรงฝั่งนู้นหน่อย
ฟังไหนพี่
เออ ฝั่งบ้านใหญ่ฝั่งนู้นขวาขวามือขวามือ
ฝั่งกระท่อมมันได้ประมาณห้าสิบ
มองฮิวเหรอ
ฝั่งกระท่อมตรงไหนวะ
อ๋ออ๋อ
โอ้ยไม่โดน
เราขอดักเขาแตกอะเรารู้เลย
ตายได้นะเพราะว่าผมเหลือ อุ้ยได้ยินเสียงเครื่องแล้ว
นั่นแหละเครื่องพี่ปั่นไว้
มันมันเอาพังมาอ๋อพี่ออกจากเครื่อง โหเหลือน้อยมากพี่
ไม่โดน
จุก หิวไปจุกไปหิวไป อุ้ยไฟฉายหมด
ไม่หมดไม่หมดยังไม่หมด
ห้าสิบห้าสิบ
เหลือแมสตรงนี้ อ้าย โดนแล้วเออ
พี่ว้ายชิบหายแล้วแอบ
เธออย่าปล่อยมือ เอ้าเธอปล่อยมือทำไม เครื่องนั้นน่ะ
ไม่มีล็อกแล้วมันไม่มีล็อกแล้ว
มันยังไม่ได้อุ้ม
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอุ้มน่าจะ
ค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมา เขายืน
ผมช่วยพี่ใช่ปะ
เอาแขนฉันแน่เลยเธอ
ไม่ไม่ให้ผมช่วยพี่ใช่ปะ
เธอทั้งไม้ทั้งไฟ
<laughs>
พี่นิกกี้ให้ผมช่วยพี่ป้าเลย
ดึงได้ดึงได้ถ้าดึงได้อ่ะค่อยๆมาค่อยๆมาเออนั่นแหละอ้อมมาทางนั้นแหละ
เฝ้าแล้ว
ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาสกายสกาย
ยาพี่
สกายวิ่งสกายวิ่ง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 เร็ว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 
ผมมีบอล
วิ่งเร็วเร็ววิ่งไวกว่านั้นสิ
ไม่ได้เหรอพี่เออเออชีวิตพี่เคล่า
เธอเธอกลับไปซ้ำเครื่องเดิมนะเธอแอบเนียนไปเธอแอบเนียนไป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 เธอแอบไป มันเห็นฉันมันเห็นฉัน
โอ้พี่เครื่องนี้ได้ยินเสียงโคตรโอ้โหโคตรเยอะเลย
ผีมาผีมา ว่าแล้ว
พี่ปันเลย
ต้องฮิวตัวเองก่อน
โอ้ไม้หมดแบตแล้วค่ะ
โดนจิ้มแล้วฉีกไปไกลๆ
รีบ พยายามอยู่พี่แต่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลองดูผมจะลองใช้ตาทิพย์ดู
หาคลิปอะไรวะ
อย่าเพิ่งคุยกันค่ะอย่าเพิ่งคุยกันพี่อัดคลิปอยู่
โอ้มันติดกี่ มันติดมันติด โอ้ยตาทิพย์ ตายตายกูจะเลย พี่หาหลุมได้ใช่ปะ
หลุมบ้าบออะไร
เออเออเออ เออเออเอือกเดจิเชล่าเฟสสองเดี๋ยวผมยอมตายเลยพี่ พี่จะมาช่วย พี่ไปหาหลุมเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวยอมตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่จะมาช่วยเหรอพี่
ไม่ช่วย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมยอมตาย ไปเลยพี่ไปเลย พี่ระวังดึงนะมันแรง
มีฝาหลุดมานี่ชิบหายอ่ะ
โอ้ โหนี่ก็โคตรเยอะเลยอ่ะพี่
ไม่รู้หรอกทำบังตา
อุ้ย พี่ไปทางหลังด้วยเหรอ ลม เออ
วันนี้ไง
อุ้ยได้ปะ
อุ้ย
โอ้ยฉันจะเลยอ่ะ ปิดหลุมเลยพี่
เฮ้ยไปลืมเลยเหรอ
เออ
เย้เดี๋ยวไปอีกมาที่พี่เคล่ากับกับพี่ติ๊กกี้แหละเออแล้วแล้วทุกคน
เดี๋ยวชื่อช่องโชว์ให้วิชา
พี่ไม่มีคลิปส่วนตัวช่องเหรอ
ที่ปาดนั่นแหละขิดก่อนเพื่อนเลย
ไม่เอาก็พี่ปอบอกว่าจะไปดูคนแรกไงพี่ผมก็เลย จะปั่นแบบ
พี่บอกว่าพี่จุกแล้วเธออย่าวิ่งไปทางโน้นมันอยู่บ้านใหญ่
ด้านเลย หนูไม่ได้วิ่งค่ะหนูปั่นดีๆ